สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบวัด แบตเตอรี่นะครับด้วย battery tester นะครับ ยี่ห้อ Rancon ไม่แน่ใจนะครับว่าอ่านชื่อยี่ห้อถูกหรือเปล่า เราก็ทำการ ใช้คีมคีบนะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้มันจะรองรับแบตเตอรี่ลิเธียมด้วยนะครับ โอเค เมื่อเราคีบที่ขั้วบวกและขั้วลบนะครับ เครื่อง test ก็จะ เปิดขึ้นมา ในตัวเครื่อง test เองจะไม่มีแบตเตอรี่ภายในนะครับ ใช้แบต จาก แบตเตอรี่ที่เราทำการคีบทดสอบเลย ตอนนี้สถานะแบตจะมี แรงดันอยู่ที่ 12.70 โวลต์นะครับ เราลองมา test เบื้องต้นนะครับ หัวข้อที่ 1 จะเป็น battery test นะครับ นี้เป็น cranking test นะครับ ตัวนี้ charging test ตัวนี้ review data นะครับ ตัวนี้จะตั้งภาษา language โอเค กลับมาที่ battery test นะครับ วันนี้เราจะลอง ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Veloz แต่ว่าผมไม่แน่ใจ รุ่นของเขานะครับ เพราะว่ามันน่าจะโดน ปิดทับไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ทีเนี้ยไม่รู้ค่า CCA มาตรฐานของแบตตัวนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็จะสมมุติละกันนะครับ เรากด เข้าไปที่ battery test ก่อน มันก็จะมีขึ้นว่า สถานะชาร์จ หรือว่าก่อนทำการชาร์จนะครับ ผมจะใช้ก่อนทำการชาร์จ กด enter ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับ เป็น AGM EFB EFB เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ สำหรับรถที่มีโหมด Stop Start นะครับ เห็นไหมครับ รุ่นใหม่ล่าสุดมันจะมีตัวเนี้ย คือ Micro 500 มันจะมีของลิเธียมด้วยนะครับ เรามากด Start เลยนะครับ ทีนี้เมื่อ Start ปุ๊บมันจะมีค่ามาตรฐานให้เราเลือกคือ CCA หรือ JIS ถ้าเอาแบบที่เราชัวร์เลยนะครับ ให้เลือก JIS แต่ว่า ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นรุ่นอะไร เห็นไหมครับ มันจะมีค่าตัวนี้นะครับ ให้เราดูที่แบตเตอรี่ของเรา นะครับ แต่เนื่องจากผมไม่รู้ว่าตัวนี้มันรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไรด้วยนะครับ เพราะว่ามันโดนทับอยู่ น่าจะเป็น GS นะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจ ตัวค่าของมัน ทีนี้เราเลือกที่ CCA ไป นะครับ ทีนี้ CCA ลูกนี้ผมไม่รู้ด้วยนะครับ ว่าค่ามาตรฐานของเขาตอนที่แบตยังสมบูรณ์เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ ก็ผมสมมุติไปอยู่ที่ 400 ก่อนนะครับ สมมุติไปที่ 400 เราทำการ test เลย เมื่อกดทำการ test เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตรงช่องแรกเนี่ย healthy เนี่ยครับ มันจะขึ้นว่า 76 แบตเตอรี่ลูกนี้วัด CCA ได้ 350 นะครับ ส่วนการชาร์จของแบตเตอรี่นี้คือเต็มอยู่ที่ 12.68 นะครับ ค่าความต้านทานภายใน อยู่ที่ 8.57 มิลลิโอห์ม ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับสำหรับความต้านทานภายในแบตลูกนี้ rate ที่เราตั้งไว้เบื้องต้นนะครับอยู่ที่ 400 ทีเนี้ยเพื่อนๆถ้า เห็นค่านี้ เราก็จะพอทราบว่ามันสัมพันธ์กับค่าตัวบนนึกออกไหมครับ สมมุติว่าถ้าเรากลับไปนะครับ เรากลับไปตั้งค่า rate เบื้องต้นในการ test เนี่ยอยู่ที่ 350 ค่า Healthy ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็น 100% เลยนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของ Healthy ตรงนี้ครับ ผมว่าถ้าเอาชัวร์นะครับ เราต้องรู้ค่าเบื้องต้น ค่ามาตรฐานนะครับของแบตแต่ละลูกนะครับในการ test เดี๋ยวผมกลับไป ให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าเป็น 350 สุขภาพมันจะกลับมาที่ 100% หรือเปล่านะครับ โอเค 350 นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ Good Battery Healthy เนี่ยขึ้น 100 เลยเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าตรงส่วนของสุขภาพเนี่ยครับ เราต้องรู้เรท ของCCA ของแบตเตอรี่เราให้มันค่อนข้างชัวร์ 100% นะครับ มันถึงจะวัดออกมาเป็นอัตราส่วนว่าแบตเราสุขภาพดีหรือไม่ดีนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ ค่า CCA นะครับ CCA เนี่ยจะมีผลกับการสตาร์ทรถ เครื่อง Toyota Veloz มัน 1,500 นะครับ เท่าที่ผมหาข้อมูลมีหลายๆท่านเอาตัว 0.13 เนี่ยมาคูณ 1,500 ผมไม่มั่นใจนะครับว่า 0.13 มาจากไหน ก็ลองค้นหาอยู่ พยายามอ่านก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นค่ามาตรฐานหรือเปล่า ทีนี้เมื่อเรา 0.13 คูณ 1,500 นะครับ มันจะออกมาต่ำสุดของ CCA ลด 1,500 ที่สตาร์ทได้เนี่ย จะอยู่ที่ 195 แต่เท่าที่ผมศึกษามาแล้วก็ดูหลายๆคันนะครับ ต่ำกว่า 195 ก็ยังสตาร์ทติด เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลอ้างอิง โดยตรง มันอาจจะมีจุดอื่นด้วย เอาง่ายๆนะครับ มันเป็นการดูค่า CCA เบื้องต้นของรถละกันนะครับ แต่จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคือค่าความต้านทานภายในนะครับ จุดนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ใช้รถนะครับ ผมมองว่าเราควรที่จะ สังเกตอาการรถด้วยนะครับ ว่าเช้าๆเนี่ยเราสตาร์ทติดยากหรือเปล่านะครับ เราจะมาดูแต่ค่า CCA เวลาเข้าศูนย์ ค่าอ้างอิงพวกนี้บางครั้งผมว่ามันไม่แน่นอน นะครับ มันไม่ชัวร์ 100% นะครับ เราต้องดูหลายๆอย่าง อาจจะดูแบบ ผมดูเหมือนผมใช้รถมาเป็น 10 ปีนะครับ หลายสิบปีเราก็ จะดูอาการของรถ สมัยก่อนพวกเซ็นเซอร์มันยังไม่เยอะนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆในรถเราเนี่ยมันยังไม่เยอะ เวลาขับสตาร์ทเช้าๆเนี่ยเริ่มลากรอบละ เริ่มแบบ หมุนสวิตช์กุญแจกว่าจะติดนี้เริ่มนานแล้วก็แสดงว่าแบตเขาเริ่มออกอาการนะครับ ส่วนรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยบางครั้งเซ็นเซอร์มันเยอะนะครับ พอเซ็นเซอร์เยอะเนี่ย หลายๆท่านมักจะเจอว่าพอเราใช้รถนะครับ ใช้รถค่อนข้างที่จะน้อยเนี่ยขับระยะทางแบบว่าไปส่งลูกหรือว่าไปซื้อของ แค่ไม่ถึง10กิโลนะครับ 5-6 กิโลแล้วขับกลับบ้านมาจอด ไฟมันก็ชาร์จเข้าแบตไม่เต็มนะครับ มันเลยทำให้แบต รถที่เราใช้กันเนี่ยเสื่อมไวนะครับ ปัจจัยมันอยู่ตรงจุดนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับเป็นการ test เบื้องต้นนะครับสำหรับแบตเตอรี่ tester